สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปฏิกิริยาที่มีหลายสมการ แต่สมการพวกนั้นเนี่ยไม่ได้ต่อเนื่องกันค่ะเรามาดูในตัวอย่างข้อที่ 9 นี้นะคะ ข้อ 9 เขาบอกว่าถ้ามีแก๊สนะคะ C2H4 ก็คือแก๊ส อีทีนนะคะ 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะผสมอยู่กับแก๊สอีเทนนะ 20 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือในอะไรนะคะ ในภาชนะเดียวกันเนี่ยมีทั้งอีทีนและอีเทนเนาะนำมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเนาะนะคะเขาถามว่าเราต้องทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเท่าไหร่ถึงจะทำปฏิกิริยากับ 2 ตัวเนี้ยพอดีนะคะเขาให้สมการเคมีมาที่ยังไม่ดุลเนาะเราก็ดุลสมการก่อน เดี๋ยวเราจะยกมาดุลสมการเราดุลตรงนี้ก่อนนะคะ C2H6 C2 คาร์บอน 2 ตัวทางด้านซ้าย ด้านขวามีคาร์บอนตัวเดียวเติม 2 หน้าคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ด้านซ้ายมีไฮโดรเจน 6 ตัว ด้านขวามี 2 ตัวเติม 3 หน้า H2O นะคะ จากนั้นเติมออกซิเจนนะคะ เติมออกซิเจนด้าน เอาใหม่ค่ะ เราไม่เติมก่อนเนาะ เรานับก่อนนะ เรานับออกซิเจนทางด้านขวาเนาะ2คูณ2เป็น 4 3 1 3 4บวก3เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 7 ใช่ไหมคะ เป็น 7 เนาะ ดังนั้นด้านนี้มี 7 ด้านนู้นมี 2 ทำไงคะ เติม 7 ส่วน 2 แต่เราไม่นิยมให้สมการมีเศษส่วนใช่ไหมคะ เราคูณแล้วมาเขียนใหม่นะคะ ได้เป็น 2 C 2 H 6 นะคะ บวก 7 O 2 ได้เป็น 4 CO 2 บวก 6 H2O นะคะคราวนี้เราดุลสมการต่อไป C2H4 ด้านซ้ายมีคาร์บอน 2 ตัว ด้านขวามี 1 ตัวเติม 2 หน้าคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ด้านซ้ายมีไฮโดรเจน 4 ตัว ด้านขวามี 2 ตัวเติม 2 หน้า H2O จากนั้นนับออกซิเจนค่ะ 2 คูณ 2 เป็น 4 2 1 2 4 บวก 2 เป็น 6 ดังนั้นฝั่งนู้นก็ต้องมี 6 เติมอะไรคะ เติม 3เราลอกสมการมา ขออนุญาตลอก C2H4ET เนาะบวก 3 ออกซิเจนได้เป็น 2 คาร์บอนไดออกไซด์บวก 2 น้ำนะคะC2H6 ก่อน อีเทนของเรามีอยู่ 20 มิลลิลิตร ส่วนอีทีนของเรา C2H4 มีอยู่ 30 มิลลิลิตร นะคะC2H6 20 มิลลิลิตร ข้อนี้เนี่ยลูกบาศก์เซนเขาถามเป็นลูกบาศก์เซนเป็นแก๊สหมดเลยเราสามารถใช้ปริมาตรแทนจำนวนโมลได้นะคะดังนั้นถ้าอันนี้2มิลลิลิตรทำยาพอดีกับอันนี้7ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเรามีนี้20อันนี้ก็มีเท่าไหร่คะ70มิลลิลิตรนั่นเองใช่ไหมคะ คราวนี้เขาถามว่าต้องใช้ออกซิเจนเท่าไหร่ ออกซิเจนที่ต้องใช้กับอีเทนเนี่ยก็คือ70เราต้องไปคิดต่อว่าแล้วออกซิเจนที่ต้องใช้กับอีทีนเท่าไหร่ ถ้าเรามีอันนี้1มีอีทีน1ต้องใช้ออกซิเจน3แต่ถ้าเรามีอีทีน30ต้องใช้ออกซิเจนเท่าไหร่คะ คูณ3ไปก็เป็น90มิลลิลิตร ดังนั้นใช้ออกซิเจนทั้งหมดเท่าไหร่คะ ใช้ออกซิเจนทั้งหมด70บวก90เท่ากับ160ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะดังนั้นเราได้คำตอบแล้วว่าต้องใช้ออกซิเจนทั้งหมด160ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ไปกันต่อข้อที่10นะคะเขาบอกว่ากาน้ำมีตะกันเกาะอยู่ 33.6 กรัมประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต60และแมกนีเซียมคาร์บอเนต 40% โดยมวลนะคะแต่เขาถามอะไรคะเขาถามว่า ปริมาตรของน้ำส้มสายชูที่มีความเข้มข้นเท่านี้ที่จะละลายตะกันได้หมดพอดีเนี่ยเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ คราวนี้เราค่อยๆคำนวณไป นะคะ ขั้นแรกเราเขียนสมการก่อนนะคะ แคลเซียมคาร์บอเนต ทำปฏิกิริยากับกรดแอซิติก นะคะ แคลเซียมคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับกรดแอซิติก ได้เป็น แคลเซียมอะซิเตตนะคะ บวกกับน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากนั้นเราดุลสมการนะคะเติม2หน้ากรดแอซิติก เนาะต่อไปแมกนีเซียมคาร์บอเนต ทำปฏิกิริยากับกรดแอซิติก นะได้เป็นแมกนีเซียมอะซิเตต เนาะบวกน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ตรงนี้เรา ดุลสมการได้โดยเติม2หน้ากรดแอซิติกเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ข้อนี้เนี่ยเขาให้น้ำส้มสายชูมาในหน่วยอะไรคะ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเราจะต้องเปลี่ยนความเข้มข้นในหน่วยร้อยละให้เป็นโมลาร์ก่อน เนาะขั้นตอนที่1หา โมลาร์ของ กรดแอซิติกนะคะใช้สูตรเลยค่ะ โมลาร์เท่ากับเปอร์เซ็นต์10 D ข้อนี้เป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรไม่ต้องมี D เนาะส่วนด้วยมวลโมเลกุล เปอร์เซ็นต์คือ 50 คูณ 10 มวลโมเลกุลคือกรดแอซิติกมวลโมเลกุล 60 ดังนั้น ความเข้มข้นตรงนี้เท่ากับ 8.33 โมลาร์ เขาต้องการทราบว่าเราต้องใช้เนี่ยปริมาตรเท่าไหร่นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 เรามาหามวลของแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะคะ แคลเซียมคาร์บอเนตมีอยู่เท่าไหร่คะร้อยละ 60 ก็เป็น 60 ส่วน 100 ในตะกรันคือ 33.6 เนาะตรงนี้ได้เป็น 20.16 กรัมนะคะ ส่วนแมกนีเซียมคาร์บอเนต ตะกรันทั้งหมดมี 33.6 กรัม เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตไปแล้วเท่านี้ ดังนั้นแมกนีเซียมคาร์บอเนตเป็นเท่าไหร่คะ 33.6 ลบ 20.16 นะคะ ตรงนี้จึงได้เป็น 13.44 กรัมเนาะ จากนั้นนะคะเราจะต้องค่อยๆหาของทีละตัวนะว่าเราต้องใช้กรดแอซิติกเท่าไหร่เนาะหากรดแอซิติกนะคะที่ทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตก็ใช้สูตรอะไรคะ โมลหาคือกรดแอซิติกเนาะก็เป็นสัมประสิทธิ์ของกรดแอซิติกเป็น 2 ก็เป็น 1 ส่วน 2 โมลของกรดแอซิติกใช่ไหมคะ โมลรู้คือโมลของแคลเซียมคาร์บอเนตก็เป็นโมลเท่ากับโมลของแคลเซียมคาร์บอเนตได้เลยเพราะสัมประสิทธิ์เป็น 1 ใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าเราจะใช้ความรู้ก่อนหน้านี้มาประยุกต์ใช้ก็คือมันแค่มีความซับซ้อนขึ้นที่มันมี2สมการแต่เรายังใช้ความสัมพันธ์แบบเดิมนะคะกรดแอซิติกเป็นสารละลายใช้สูตร CV ส่วน 1,000 นะคะ แคลเซียมคาร์บอเนตใช้สูตร G ส่วนมวลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ1ส่วน 2 C คือเท่าไหร่คะ ความเข้มข้นคือ 8.33 จำได้ไหมคะที่เราหาไว้เนาะ ปริมาตรเท่าไหร่ไม่รู้ ส่วน 1,000 กรัมตรงนี้เรามีอยู่ 20.16 กรัม มวลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตคือ 100 ดังนั้นปริมาตรของ เดี๋ยวเราแบ่งไปตรงนี้ก่อน ดังนั้นปริมาตรของกรดแอซิติกก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ แบ่งมาก็เขียนไม่พอ ได้เป็นเท่าไหร่คะ 20.16 คูณ 1,000 มันสุดแล้วนะคะทุกคน เท่ากับ 20.16 คูณ 1,000 คูณ 2 หารด้วย 100 คูณ 8.33 ดังนั้นเราจะได้ปริมาตรของกรดแอซิติกเท่ากับ ตรงนี้ได้เป็น 48.4 มิลลิลิตรนะคะ ยังไม่เสร็จ เราต้องไปหาต่อว่าแมกนีเซียมคาร์บอเนตใช้เท่าไหร่เนาะ อันนี้คืออันที่1เนาะ ต่อไป อันที่4หากรดแอซิติกที่ทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมคาร์บอเนต ตั้งเหมือนเดิมเลย1/2 โมลของกรดแอซิติกเท่ากับโมลของแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะคะ1/2 CV ส่วน 1,000 เพราะเป็นสารละลายใช่ไหมคะเท่ากับ G ส่วนมวลโมเลกุลของแมกนีเซียมคาร์บอเนต หามวลโมเลกุลของแมกนีเซียมคาร์บอเนตไว้ได้เลยเนาะ1/2 C คือ 8.33 คูณ V ของกรดแอซิติก ส่วน 1,000 นะคะ เท่ากับ G ตรงนี้คือ 13.44 มวลโมเลกุลของแมกนีเซียมคาร์บอเนต แมกนีเซียม 24 คาร์บอน 12 O 16 นะคะ ตรงนี้รวมเป็น 84 ดังนั้นปริมาตรของกรดแอซิติกตรงนี้เท่ากับ 13.44 คูณ 2 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 8.33 คูณ 84 ตรงนี้เราได้เท่าไหร่คะกรดแอซิติก 13.44 คูณ 2 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 8.33 คูณ 84 นะคะ ตรงนี้ได้เป็น 38.42 มิลลิลิตรเนาะ ดังนั้นใช้แอซิติกทั้งหมดเท่าไหร่คะ 48.4 บวก 38.42 ก็เป็นเท่าไหร่คะ 48.4 บวก 38.42 ได้เป็น 86.82 มิลลิลิตรนะคะ โอเค ได้เนาะ เรียบร้อยนะคะ จบนะคะสำหรับปฏิกิริยาเคมีที่มีหลายสมการนะคะ แล้วก็มีอาจจะเป็นหลายขั้นตอนก็ได้ หรือมันอาจจะเกิดปฏิกิริยาคล้ายกันก็ได้ ที่มันอาจจะแบบเป็นสารอยู่ในถังเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่มันเกิดปฏิกิริยากับสารตัวเดียวกัน แต่ว่าสมการมัน เราก็ต้องเขียนแยกแล้วก็คิดแยกเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติมันเป็นสมการที่มีผลิตภัณฑ์มากลายเป็นสารตั้งต้นแบบนั้นเราจะต้องมาทำไมคะ รวมสมการก่อนนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบข้อที่ 9 กับข้อที่ 10 ในวิดีโอนี้เนี่ย เราจะต้องคิดแยก 2 กรณีใช่ไหมคะ คิดแยก 2 กรณีแล้วเราเอา 2 กรณีนั้นมารวมกันเนาะ แล้วเราก็จะได้ปริมาตรของเราอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นโจทย์ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ